สื่อญี่ปุ่นหลายสำนักจับตามองลิซ่าBLACKPINKทั้งเรื่องรักและเรื่องต่อสัญญา YG สื่อญี่ปุ่นหลายสำนักนำเสนอข่าวของลิซ่าBLACKPINKโดยจับตาทั้งเรื่องข่าวลือที่ลิซ่าออกเดทกับเฟรดริกอาร์โนลและข่าวการต่อสัญญากับค่าย วาย จี Entertainment ที่ยังไม่ชัดเจน โดยนำเสนอว่า ข่าวการเดทของลิซ่าBLACKPINKกับเศรษฐีชื่อดังนั้น ยังไม่มีการยืนยันว่าทั้งคู่กำลังคบหาดูใจกันแต่อย่างใด และเฟรดริกอาร์โนลก็ไม่ได้สนิทกับลิซ่าเพียงคนเดียว แต่ยังสนิทสนมกับสมาชิก BLACKPINK ทุกคนด้วย จึงอาจเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาในตอนนี้นั้น อาจเป็นเพียงแค่เพื่อนสนิทเท่านั้น ในขณะเดียวกันก็จับตามองเกี่ยวกับการต่อสัญญากับค่าย วาย จี Entertainment ที่จะสิ้นสุดลงในเดือนสิงหาคมนี้ โดยหยิบยกเอาข่าวของสื่อจีนออกมาพูดถึงปัญหาการติดต่องานของลิซ่าหลังเดือนสิงหาคม โดยทางค่ายได้ออกมาตอบเพียงแค่ว่า ลิซ่าคงยุ่งกับการเดินสายทัวร์และตารางงานส่วนตัวไม่เกี่ยวกับการต่อสัญญาแต่อย่างใด